สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ผมมาทำคลิปวิดีโอนะครับ การบำรุงใส่อินทรีย์วัตถุ ใน ต้นอินอ่าต้นอินทผลัมที่สวนนะครับ สวนประเสริฐอินทผลัมเสาะกาวนะครับ ก็ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็น อ่า การ คุมฟางนะฮะ ต้นหนึ่งเราจะใช้อยู่สองมัดนะครับผม นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีฟางนะครับแล้วก็จะมี เปลือกไข่นะครับที่เห็นเขาขาวๆนี้จะเป็นเปลือกเปลือกไข่นะฮะ เปลือกไข่ก็คือ ที่โรงงานเนี่ย ทำขนมนะฮะก็จะมีพวก เปลือกไข่อยู่นะครับ แล้วก็ฟางนะครับ ที่เห็นเป็นเม็ดๆเนี่ยจะเป็นขี้แพะนะครับ ใส่ถุงละต้นนะฮะ พามาดู เดี๋ยวผมพาไปดูหลุมที่ว่า ทำเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มีผลผลิตนะฮะ เป็นช่วงนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าข้อดี ของการเอาฟางมาคุมนะครับก็จะทำให้ ต้นเนี่ย รักษาความชื้นได้ดีนะครับ ส่วนฟางนะครับผม เราก็ เอามาจากในกลุ่มกันนะครับที่ทำ อินอินทรีย์นะครับ ครับผม อันนี้ก็คือคลิปที่ ทำไว้ให้ดูกันนะครับว่าที่สวนเราก็ ใช้ระบบการห่มดินนะครับ นี่ก็จะทำประจำทุกๆเดือนนะฮะ สวัสดีครับ